วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการใช้งานของเครื่องผลิตออกซิเจน ห้า ลิตรรุ่น เก้า เอฟ ห้า บี ดับเบิลยู กันนะคะ อันดับแรกเปิดสวิตช์ด้านหลังก่อนนะคะ อ่าเสร็จแล้ว มาดูปุ่มนะคะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้จะเป็นอ่าปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะคะ อันนี้เราเปิดอ่าเราเปิดการใช้งานแล้วนะคะก็จะขึ้นปุ่มโอเคสีเขียวนะคะ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงการแจ้งเตือน อันนี้เนี่ยสามารถปรับความสว่างได้สองระดับนะคะ สามารถอ่าเหมือนเวลาใช้งานตอนกลางคืนในที่มืดนะคะ สามารถปิดแล้วก็เปิดได้ก็คือสามารถมองเห็นได้ในที่มืดเลย ส่วนนี้จะเป็นปุ่มการตั้งเวลา นี่สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึง หก ชั่วโมงเลยอ่าเราก็ปรับไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ สามารถปรับได้ค่ะ ดูช่องนี้นะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องของออกซิเจนนะคะ สามารถใส่กระบอกน้ำทำความชื้นด้านหลังตรงนี้อ่าแล้วเราก็ต่อสายมาเชื่อมกับตรงนี้ได้เลย ส่วนช่องนี้เนี่ยจะเป็นช่องของเวลาใช้โหมดพ่นยานะคะ สามารถใช้โหมดพ่นยาได้อ่ะช่องนี้นะคะ ต่อไป ในส่วนของตรงนี้นะคะ สามารถปรับระดับการให้ออกซิเจนได้ตั้งแต่ หนึ่ง ลิตรจนถึง ห้า ลิตรเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะเห็นว่ามันจะเลื่อนลงไปตามที่เราปรับระดับนะคะ ความพิเศษของ เก้า เอฟ ห้า บี ดับเบิลยู นะคือน้องเนี่ยจะมีรีโมทมาให้ด้วย และอีกอย่างนึงก็คือเป็นรุ่นที่มีเสียงเบานะคะ